สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เลย วันนี้นะปูจะพาทุกคนมา unbox เปิดกล่องของสุ่มพิมรี่พายนะ วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ หวยเพิ่งออกไปก็เรียบร้อยค่ะ โดนกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะโชคดีได้ทองของแม่พิมพ์นะตอนนี้ก็ 6:30 แล้ว ตอนแรกปูว่าจะเปิดกล่องที่ระเบียงบ้านนะคะ ปรากฏว่า รอเคอรี่ทั้งวันเลยจ้าผู้บ่าวไม่โทรมาสักทีก็เลยมาได้ตอนนี้ค่ะโพเพแล้วอ่ะมา unbox กันที่ในห้องดีกว่ามาเลย เต้เด นี่ค่ะทุกคนอุ้ยกล่องใหญ่แล้วก็หนักมากเลย เฮ้ย บ้านเลขที่ถูกต้องอ่ะเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลย มาจ้ะ จะได้อะไรบ้างนะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ก่อนที่จะ F แม่พิมพ์นะคะ อันนี้คือรอบวันที่ปู F วันที่ 26 พฤษภานะคะ คือกล่องสุ่ม 1,000 บาท แล้วก็วันนี้ได้วันที่ 1 มี message เข้าเมื่อเช้านี้นะคะ เราก็รอพี่สุดหล่อโทรมา พี่เคอรี่โทรมาทั้งวันทำงานบ้านรอก็แล้วนะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนใจเย็นจ้ะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เมื่อเช้าเนี้ยเห็นเฟซเพื่อนน่ะ หน้าเฟซอะมีคนได้ทองไปบ้างแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูของเราว่า จะได้อะไรบ้าง แรนเปิดมามีหมอนให้ก่อนเลยค่ะ นี่ อยากรู้ไหม ชิ้นที่หนึ่งเป็นหมอนจ้า โอ้โห หมอน พอดีเลย นุ่มนิ่มด้วยนะเนี่ย ดึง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  เป็นอะไรเนี่ย แผ่นวอลเปเปอร์ติดครัวค่ะทุกคน ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามเป็น ผ้า ไอ้นี่ไง ผ้ารองพื้นอะ เนาะผ้าพรมเช็ดเท้าอุ้ยฉันก็จำผิดจำถูก อันนี้เป็นของเล่นเด็กนะคะ มีลูกเต๋า อันนี้ปูไม่รู้จัก เดี๋ยวให้หลานเอาไปเล่น ต่อมาเฟียวอ่ะกระดาษทิชชู่หมดพอดี 2 3 4 5 ชิ้นละ ต่อมาเป็น อะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ หมอนอิงลายเจ้าหญิง ให้หลานสาว ต่ออุ้ย ของเยอะมาก นี่คือ ไฟประดับข้างนอกเป็นแบบเหมือนไฟสนามอะทุกคน โอเค อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อุ๊ยมีอะไรอยู่ข้างใน โอ้ได้หม้อกระทะไฟฟ้า เอาละอันไหนลองแกะให้ทุกคนดูเลยด้วย โอ้ย แกะไปก็เหงื่อแตกไปนะคะลุ้น ลุ้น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 มา มีหม้อกระทะไฟฟ้า นี่ไงให้คนดูเลยกระทะไฟฟ้าจริงๆไม่ได้มีอะไรที่ให้เราสุ่มในสุ่ม <laughs> อันนี้กระทะไฟฟ้าของจริงหม้อชาบูอะไรประเภทนี้โอ้โหค่ะเยอะมากเห็นไหมต่อมา นี่ ไอ้กล่องข้าวกล่องอาหาร ให้เด็กๆไปกินข้าวที่โรงเรียนหรือว่าเราก็เอาไป packing ที่ทำงานได้ เนาะวันไหนที่ทำกับข้าว อะไร ว้ายอะไรเนี่ย high quality อะไรอ่ะ ว้าย ชุดช้อนส้อมทำไมรู้อันนี้เรื่องจริงนะคือบ้านปูกำลังหาซื้อส้อมอยู่พอดีเลยนี่ค่ะทุกคน นี่โอ้โหชุดเซตมาแบบสวยเลยมีทั้งมีดนะคือเป็นเซตแบบอาหารไอเนี่ยอาหารสไตล์ ยุโรปสไตล์ฝรั่งเลยเนี่ยดูดิทุกคนมีช้อนซุปช้อนเล็กช้อนชาช้อนอะไรคือครบหมดเลยนะคะนี่ค่ะทุกคนนี่ไงเห็นไหมกินกับสเต็ก ชิ้นต่อมา เราไม่ดูเราจะทำเจออะไรบ้าง อันนี้คือ สำลี คำต่อ อะไรเนี่ยกระบอกน้ำหรือเปล่า กระบอกน้ำค่ะเพื่อนๆต่อ หม้อไฟ แอบดูนิดนึง แล้วก็ถุงเท้าค่ะ ถุงมือ หมดแล้ว ไม่มีทองเหรอ ฉันตุยอีกแล้วอันนี้คือแผ่นหอมแปะแมสนะคะ แล้วก็เขามีนี่ค่ะทุกคน หมดแล้วแม่ แม่ของหนูอยู่ไหนแม่ ตัวอีกแล้วฉันแต่ว่าไม่เป็นไรได้ของคุ้มมากนะคะทุกคน ได้ของคุ้มมากเลยนี่เขาจะมีเขียนรายการบอกสินค้านะคะ นี่เห็นไหมเราก็จะได้มูลค่าสินค้าทั้งหมด 1,728 บาทค่ะ มีรายการบอกทั้งหมดนะโอเคทุกคนก็ใครได้อะไรกันบ้างช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะของใครถึงแล้วบ้างก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปูด้วยนะคะคลิปหน้าปูจะพาทุกคนมาทำอะไรต่อโปรดติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย